การทดสอบหาปริมาณเถ้า หมายถึง ปริมาณสารอนินทรีย์ที่อยู่ในยาง หลังจากที่เผาสารอินทรีย์หมดแล้ว ประกอบด้วย เกลืออนินทรีย์ ประเภทคาร์บอเนต ออกไซด์ และฟอสเฟต ของโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม โซเดียม และแร่ธาตุอื่น ๆ นอกจากนี้ เถ้าอาจเป็นพวกซิลิกาหรือซิลิเกตที่อยู่ในยางเอง หรือปะปนมาจากภายนอก ซึ่งปริมาณเถ้าเป็นตัวบ่งชี้ปริมาณแร่ธาตุที่อยู่ในยางดิบ และเป็นตัวบ่งชี้ของสารตัวเติมลงไปในยางธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือและอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เครื่องชั่งแบบวิเคราะห์ สอง desiccator สาม คีมคีบยาวขนาด หก นิ้ว สี่ ถ้วยครูซิเบิล ห้า กรรไกรตัดยาง หก กระดาษกรองชนิดไร้เถ้า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เซนติเมตร เจ็ด ตะแกรงเหล็ก แปด หมวกกันร้อน เก้า คีมคีบยาวขนาด สิบแปด นิ้ว สิบ คีมคีบยาวขนาด แปด นิ้ว สิบเอ็ด ฝาปิดครูซิเบิล สิบสอง ตะเกียงบุนเซน สิบสาม เตาเผาอุณหภูมิสูง และ สิบสี่ นาฬิกาจับเวลาค่ะ ไปดูขั้นตอนการหาปริมาณเถ้ากันค่ะ เราจะนำถ้วยทนความร้อนออกจาก desiccator มาชั่งทีละหนึ่งถ้วย เพื่อป้องกันความชื้นลงถ้วย ฝาของ desiccator เราจะไม่เปิดฝา desiccator ทิ้งไว้ในขณะที่เรานำถ้วยทนความร้อนออกมาชั่ง จะปิดฝาทันทีค่ะ แล้วบันทึกน้ำหนักที่ได้ ใช้ทศนิยม สี่ ตำแหน่งค่ะ จากนั้นนำตัวอย่างยางที่เราเตรียมไว้มาชั่งน้ำหนัก น้ำหนักที่ใช้จะอยู่ที่ ห้าถึงหก กรัม แล้วห่อด้วยกระดาษกรองชนิดไร้เถ้า บันทึกค่าที่ได้ ใช้ทศนิยม สี่ ตำแหน่งค่ะ ลักษณะการห่อยาง จะห่อให้ปิดยาง แล้วนำไปใส่ในถ้วยที่เราชั่งเตรียมไว้ตามลำดับค่ะ หลังจากนั้นนำไปเผาด้วยตะเกียงบุนเซน เผาจนกว่าควันจะหมด นำเข้าเตาเผาอุณหภูมิ ห้าร้อยห้าสิบ องศา บวกลบ ยี่สิบ องศา ใช้เวลาเผา สี่ ชั่วโมงค่ะ สีของตัวอย่างยางที่เผาด้วยตะเกียงบุนเซน จะเป็นสีดำ จะไม่เป็นสีขาว การเผาด้วยตะเกียงบุนเซน เพื่อช่วยเผาผลาญสารอินทรีย์ที่สลายตัวได้ง่าย ออกจากตัวอย่าง ก่อนเข้าเตาเผาอุณหภูมิสูง หากยางที่ไม่ผ่านกระบวนการเผาด้วยตะเกียงบุนเซน ให้นำถ้วยที่มีตัวอย่างยางเข้าเตาเผาอุณหภูมิสูง ห้าร้อยห้าสิบ องศา บวกลบ ยี่สิบ องศา ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลา สี่ ชั่วโมง ปิดเตา นำตัวอย่างยางออกจากเตาเผา สีของตัวอย่างยางหลังจากที่เผาไหม้สมบูรณ์แล้วจะเป็นสีขาว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวอย่างยางค่ะ จากนั้นปิดฝาถ้วยตัวอย่างยางก่อนเคลื่อนย้ายเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอย่างยางปลิว แล้วนำไปใส่ใน desiccator ทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากที่ตัวอย่างยางเย็นแล้ว เราจะนำตัวอย่างมาชั่งน้ำหนัก และบันทึกค่าน้ำหนักที่ได้ ใช้ทศนิยม สี่ ตำแหน่งค่ะ ก่อนจะนำถ้วยตัวอย่างยางไปทำความสะอาด เราจะเช็คตัวอย่างยางอีกรอบว่า ยางเป็นเถ้าหมดไหม จึงจะนำไปทำความสะอาดค่ะ จบขั้นตอนการหาปริมาณเถ้าค่ะ